สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับกับต้มยั่งกุ้งTV มีเรื่องราวดีๆมาฝาก วันนี้นะครับเราได้รวบรวมช่องทางการลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ผ่าน 4 ค่ายมือถือและจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคม 2564 นี้นะครับ ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อเตรียมเปิดจองคิวนัดหมายเพื่อให้ประชาชนได้ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 แก่ผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปและ 7 กลุ่มโรคเสี่ยงนะครับ ผ่าน 4 ค่ายมือถือและเริ่มเปิดจองตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคม 64 และจะเริ่มฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคม 2564 นะครับวันที่ 28 กรกฎาคม 2564 มีรายงานว่าศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อเตรียมเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนจองคิวฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 ผ่าน 4 ค่ายมือถือมีดังนี้นะครับ 1. เครือข่าย AIS ลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ www.ais.th/vaccine 2. เครือข่าย TRUE ลงทะเบียนได้ที่ระบบ USSD กดดอกจัน707 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ www.vaccine.trueid.net นะครับ 3. เครือข่าย DTAC ลงทะเบียนได้ที่ DTAC แอป และเว็บไซต์ www.dtac.co.th/vaccine/registration 4. เครือข่าย NT ลงทะเบียนได้ที่บมจ.โทรคมนาคมแห่งชาติหรือเข้าไปที่ www.covid19vaccine.ntplc.co.th นะครับโดยจะเป็นการลงทะเบียนล่วงหน้าผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเท่านั้นและจะให้วันละ 20,000 โดสสำหรับ 2 กลุ่มดังนี้นะครับ 1. กลุ่มประชาชนทั่วไปอายุ 18 ปีขึ้นไปวันละ 10,000 โดส 2. ผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ผู้ตั้งครรภ์ 12 สัปดาห์และผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรังเช่นโรคทางเดินหายใจเรื้อรังโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรังโรคหลอดเลือดสมองโรคอ้วนโรคมะเร็งและโรคเบาหวานนะครับจะให้วันละ 10,000 โดสแต่ไม่รวมผู้ติดตามโดยจะเริ่มจองพร้อมกันตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคม 2564 เวลา 09.00 น.หรือ 9 โมงเช้านะครับ และโปรดติดตามวิธีการจองจากเครือข่ายโทรศัพท์มือถือของท่านเท่านั้นโดยระยะเวลาการฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคม 2564 และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญสำคัญจากทางช่องเราส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ